สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ที่พุทธมณฑลวัดพระนอนจักรี แล้วก็ค่อยๆเดินไปว่ามีพระอะไรมั่ง
ครับ
นะครับ ขึ้น ชึบ ชึบ ตรงนี้เป็นพระพุทธจักรสิงห์ นี่ครับ อันนี้ เดี๋ยวขึ้นไปดูก่อนอันนี้เป็นพระศิวลี
ครับ
นี่ ขาเขาจะเป็นแบบนี้ แล้วก็หาไป ทางนะ ว่าจะนะ แล้วก็มีหญ้า ด้วยแล้วก็มีโกด นี่ครับ มีไม้เท้า แล้วก็มีพวงมาลัย นี่ ไปอีกขาต่อหนึ่งครับ
ครับ
ไป
อ้าวองค์ข้างหน้าพระอะไรลูก
อันนี้ นะเดี๋ยวต้องไปดูใกล้ๆก่อน ต้องเข้าไปเดิน มันมีบันไดอีก เนี่ย นะครับ อันนี้ก็กวาง
แล้วน้องรถโฟล์คมาที่วัดนี้ทุกวันไหมครับ
นี่
หนูมาที่วัดพระนอนจักสีทุกวันไหมครับ
ครับ
หนูชอบเหรอครับลูก
นี่ ครับ
หนูอย่าวิ่งเร็วแม่เดินไม่ทันลูก องค์นี้เขาเรียกว่าอะไรลูก
อย่าพูดยังไม่ถึงเลย
วันนี้รถโฟล์คมาพุทธมณฑล เป็นสถานที่ที่น้องรถโฟล์คชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว ถึงหรือยังครับ
อันนี้จะเป็นพระพุทธมณฑลองค์ใหญ่
ครับ
นี่เพื่อนๆไปดูดิ นี่องค์ใหญ่ องค์ใหญ่อยู่ข้างบน สีดำปื้อนี่ครับ
สีดำปือ แล้วน้องรถโฟล์คบอกได้ไหมว่าวัดพระนอนนี่อยู่ที่ไหนอะครับ
อยู่ที่จังหวัดสิงห์บุรี
จังหวัดสิงห์บุรี
นี่ครับ
ครับ แล้วนอกจากพระศิวลีพระพุทธมณฑล
นี่ครับ
แล้วมีอะไรอีกครับ
ไม่หมดครับ
มันไม่หมดครับ ตรงนี้เขาเรียกว่ามีอะไรครับ
มีปลาด้วย
มีปลาเหรอครับ
ระวังเดี๋ยวตกลงไป
ครับ อ้าวน้องรถโฟล์คมากับใครครับเนี่ย
ป๊าป๊าเลย
อ๋อคนนั้นป๊าป๊าใช่ไหมครับ ออกกำลังกายด้วยก็ได้ใช่ไหมครับ
ไป ป๊าอย่าเพิ่งหยุดก่อน หยุดบอกให้หยุด ป๊าผมบอกว่าหยุด ป๊าสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
ป้า
ไปไหน เอ๊ะตอนนี้เราอยู่ไหนครับผม
ไอด้วยนะ ตรงนี้ก็คือที่น้องรถโฟล์คมาเล่นอะไรครับ
อะไรเด้อนี่
ตั้งแต่เป็นเด็กเบบีเหรอครับ
ลองก่อนเดี๋ยวก่อน ลองเทสก่อน
เอ้าเหรอ
เอา ตรงไหนลื่นนะ ไม่เห็นลื่น
แต่ว่ามันเปิดแล้ว
ตรงนู้นลื่นไหม
ตรงนั้นน่ะลื่นตรงป๋าไปขึ้นฝั่งป๋านะลูก
เนี่ยเหรอ
เปิด ฝนก็ไม่ตกมาทีมันจะได้คลายเปิดมันเปิดแล้ว
เอ้ย
อีตรงที่ไม่เปิดไม่นั่ง
ลองก่อน
นี่มันนั่งตรงนี้มันจะเปิด
ว่า
ว่า
ฟ้าลื่นไหม เอา ไม่เห็นลื่น
กลัวเปิด
เขาจะไม่ได้ทาสี
ขึ้นมา
วันนี้รถโฟล์คไม่ได้
ขึ้นมาสิขึ้นมาตรง
แต่งตัวหล่อเลย เดี๋ยววันหลังแต่งตัวหล่อๆแล้วมาทำคลิป
นี่
กันใหม่นะครับลูก
หนูอยากไปเล่นนั่นเลยสไลเดอร์นี้ไม่ค่อยน่าลื่น
มันก็ลื่นเหมือนกันแหละลูก
เนี่ย